ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Auto Centre ช่องที่รวมข้อมูลเกี่ยวกับยานยนต์ เทคโนโลยีการบินและนวัตกรรมทางการทหารจากทั่วโลก เรามุ่งมั่นในการนำเสนอเนื้อหาคุณภาพสูงที่ให้ทั้งความรู้และความน่าสนใจสำหรับผู้ที่หลงใหลในเครื่องบินรบและเทคโนโลยีด้านการบิน วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในความภาคภูมิใจของประเทศไทย RTAF-6 รุ่นปี 2025 เครื่องบินฝึกบินที่พัฒนาโดยฝีมือของคนไทยเพื่อตอบโจทย์การฝึกนักบินของกองทัพอากาศไทย RTAF-6 คือเครื่องบินฝึกขั้นต้นที่ออกแบบโดยคำนึงถึงความสามารถในการรองรับภารกิจหลากหลาย ทั้งการฝึกบินพื้นฐานการฝึกยุทธวิธีการทำภารกิจลาดตระเวนหรือแม้แต่ภารกิจรองรับในสถานการณ์ฉุกเฉิน โครงการนี้สะท้อนถึงความสามารถของไทยในการพัฒนาเทคโนโลยีอากาศยานภายในประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพและมั่นคง เครื่องบินรุ่นนี้ได้รับการปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ตอบสนองต่อความต้องการในการฝึกบินที่ทันสมัยในปี 2025 ตัวเครื่องของ RTAF-6 ปี 2025 ถูกออกแบบให้มีความล้ำสมัยและปลอดภัย โดยใช้โครงสร้างจากวัสดุคอมโพสิตและอลูมิเนียมพิเศษที่มีน้ำหนักเบาแต่ทนทานต่อแรงกระแทกและความร้อนสูง ช่วยให้ประหยัดเชื้อเพลิงและเสริมสมรรถนะในการบินได้อย่างยอดเยี่ยม เครื่องบินสามารถทำความเร็วได้สูงสุดราว 450 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีเพดานบินประมาณ 25,000 ฟุต ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการฝึกบินในทุกระดับ ทั้งยังสามารถใช้งานในสภาพอากาศและภูมิประเทศที่หลากหลายได้ดี ในห้องนักบินของ RTAF-6 ได้มีการติดตั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์และอุปกรณ์ทันสมัย โดยเฉพาะจอแสดงผลแบบดิจิทัลที่ครอบคลุมการแสดงผลข้อมูลการบิน ระบบนำทางแบบ GPS ความแม่นยำสูง และระบบควบคุมการบินที่ตอบสนองเร็ว เพื่อให้การฝึกบินมีความเสมือนจริงและสอดคล้องกับเทคโนโลยีของเครื่องบินรบยุคใหม่ นอกจากนี้ยังผสานระบบจำลองสถานการณ์ที่ช่วยให้ผู้ฝึกสามารถฝึกในสถานการณ์ที่หลากหลายอย่างสมจริงและปลอดภัย ขุมพลังของ RTAF-6 มาจากเครื่องยนต์แบบเทอร์โบพรอปที่ให้กำลังอย่างเหมาะสม ช่วยให้เครื่องบินสามารถไต่ระดับได้เร็ว และมีเสถียรภาพในการบินทั้งในระดับต่ำและระดับสูง นอกจากนี้ยังสามารถบินต่อเนื่องได้ในระยะทางไกล ซึ่งเหมาะกับการฝึกบินหลายรูปแบบและเหมาะกับการใช้งานในภารกิจสนับสนุนต่างๆที่อาจเกิดขึ้นในสถานการณ์จริง ระบบความปลอดภัยของเครื่องบินได้รับการออกแบบอย่างใส่ใจ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกฉุกเฉิน ระบบควบคุมแรงดันอากาศในห้องนักบิน ระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติ และระบบเก้าอี้ดีดตัวสำหรับนักบินเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจในชีวิตของนักบินฝึกทุกคนอย่างแท้จริง และเป็นสิ่งที่ทำให้ RTAF-6 มีความน่าเชื่อถือในแง่ของความปลอดภัยระดับสูงนอกจากการใช้งานเพื่อฝึกนักบินภายในประเทศแล้ว ยังมีศักยภาพในการขยายสู่การใช้งานระดับภูมิภาค โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีความต้องการเครื่องบินฝึกคุณภาพสูงแต่ราคาคุ้มค่า ในอนาคต RTAF-6 อาจกลายเป็นผลิตภัณฑ์หลักในการส่งออกของอุตสาหกรรมการบินของไทย ซึ่งจะส่งผลให้เกิดการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจและเทคโนโลยี ห้องนักบินของ RTAF-6 ถูกออกแบบให้มีความสะดวกสบายและเหมาะสมกับสรีระของนักบิน พร้อมเบาะนั่งที่สามารถปรับได้ ระบบควบคุมที่จัดวางอย่างเหมาะสม และอุปกรณ์ช่วยฝึกฝนที่เชื่อมต่อกับระบบวิเคราะห์หลังการฝึก ซึ่งสามารถใช้เพื่อประเมินผลและพัฒนาทักษะของผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยการผสานเทคโนโลยีสมัยใหม่ ความสามารถในการปรับตัวต่อภารกิจที่หลากหลาย และความปลอดภัยระดับสูง RTAF-6 รุ่นปี 2025 จึงเป็นเครื่องบินฝึกที่ตอบโจทย์ทางด้านการฝึกบินและความพร้อมในภารกิจพิเศษ ถือเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายสำคัญของประเทศไทยในการพัฒนาอุตสาหกรรมอากาศยานให้มีความแข็งแกร่งและสามารถพึ่งพาตนเองได้ในอนาคต หากคุณชื่นชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Car Auto Gunter เพื่อรับชมเนื้อหาน่าสนใจเกี่ยวกับยานยนต์ เทคโนโลยีการบินและนวัตกรรมทางทหารจากทั่วโลกขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ หากคุณต้องการปรับสคริปต์นี้ให้เป็นเสียงพากย์หรือใช้สำหรับบล็อกหรือเว็บไซต์ ผมสามารถ